นี่พิมพ์ แกทำอะไรของแกเนี่ย
พิมจะทำอะไรเนี่ย มันก็เรื่องของพิม กินสิ
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
พิมพ์ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย แกรู้ไหมว่าสิ่งที่แกทำอ่ะ มันเป็นการทำให้อาหารเนี่ยเสียโดยไม่โดยเปล่าประโยชน์อ่ะ
แล้วไงอะพี่น็อต ก็บ้านเรารวยจะตายนี่ อยากกินอะไรอะก็กินได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าอันนี้มันกินไม่ได้อะก็กินอย่างอื่นไปดิ
พิมพ์ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่ากินทิ้งกินขว้าง อาหารอะไรที่แกไม่ชอบเนี่ย แกไม่สมควรทำแบบนี้
นี่พี่น็อต ถ้าพี่ไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็ไม่ต้องมาบ่นหนูได้ปะ มันไม่มีประโยชน์หรอก ส่วนไอ้คนที่มาเกาะคนอื่นกินเนี่ย ถ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ ก็กลับบ้านไปดิ
นี่พิมพ์พอได้แล้ว แกหยุดว่าแฟนฉันได้แล้ว ฉันสอนอะไรแกไปเนี่ย แกไม่เคยจำเข้าสมองเลยใช่ไหมฮะ ถ้าแกยังเป็นนิสัยแบบนี้อยู่นะ ฉันจะไล่แกเนี่ยไปอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านนอกนู่น
พี่น็อต ใจเย็นๆก่อนนะคะ เพราะว่าฉันไม่เป็นอะไรค่ะ
แนท ฉันต้องขอโทษแทนน้องสาวฉันด้วยนะ
พิมพ์ เรื่องเมื่อเช้าบนโต๊ะอาหารอะพิมพ์ทำแบบนั้นมันไม่ถูกต้องเลยนะ
ทำไมอ่ะ หนูจะทำอะไรมันก็เรื่องของหนูปะ พี่ไม่ใช่แม่หนูนี่ มีสิทธิ์อะไรมายุ่ง เป็นแค่คนมาอาศัยอยู่อ่ะ ไม่ต้องยุ่งได้ปะ
งั้นพี่ก็ขอโทษแล้วกันจ้ะ แล้วที่เราเป็นผู้หญิงอะทำไมนั่งไม่เรียบร้อยแบบเนี้ย อาหารที่กินแล้วทำไมไม่เอาไปทิ้งขยะ
เน่ นี่มันบ้านของหนูนะ หนูจะทำอะไรมันก็เรื่องของหนูปะ เมื่อเช้าที่พูดไปอ่ะ มันไม่เข้าหัวพี่เลยหรือไง อยู่ได้ก็อยู่ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็กลับบ้านนอกไปดิ จะมาเกาะพี่ชายหนูอยู่ทำไม เฮ้ย ยุ่งเรื่องของคนอื่นอยู่ได้
แนท เธอไม่เห็นต้องเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านเลยนี่
พี่น็อต ต่อไปนี้อ่ะฉันคงจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ฉันเคยบอกว่าจะหางานทำแล้วก็อยู่ที่นี่อะฉันคงต้องไปหางานทำที่อื่นแล้วแหละ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชวนฉันมาอยู่ด้วย
แนท หรือว่าเธอจะคิดมากเรื่องที่พิมพ์พูดงั้นเหรอ
มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดหรอกค่ะ
แนท พี่ดูแนทออกนะ แนทหยุดโกหกพี่สักทีเถอะ
จริงๆ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าพิมพ์เขาไม่ชอบฉันอะแต่ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ ยังไงเราก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันอะถึงฉันจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ยังไงฉันก็ยังจะช่วยพิมพ์อยู่ค่ะ
ช่วย ช่วยอะไรอะ
แต่แนทมันมีวิธีอื่นตั้งมากมายนะไม่เห็นต้องเลือกวิธีแบบนี้เลยนี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น็อต ฉันไปหาหมอมาแล้วนะคะ หมอบอกว่ามีแค่ฉันอะที่มีกรุ๊ปเลือดเดียวกับพิมพ์ โชคดีจริงๆเลยนะคะ ที่กรุ๊ปเลือดเดียวกันอะถ้าไม่อย่างนั้นอะใกล้ผ่าตัดแบบเนี้ยพี่จะไปหาเลือดที่ไหนล่ะใช่ไหมคะ
ไม่จริงอะตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาช่วยฉันมาตลอดงั้นเหรอ
เฮ้ย พิมพ์ พิมพ์เฮ้ยพิมพ์ พิมพ์แกเป็นไรอะสถานการณ์กำเริบหมอครับตอนนี้แนทแฟนผมเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้คนไข้อะพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ แต่ว่าต้องปล่อยให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวสักหน่อยนะครับ
ครับหมอครับ แล้วตอนนี้อีกนานไหมครับกว่าแนทเขาจะฟื้นอ่ะ
ก็ราวๆประมาณสัก2 อาทิตย์ได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เนี่ยเขาแข็งแรงมากพอหรือเปล่านะครับ
ต้องขอบคุณหมอมากเลยนะครับ ที่ช่วยแนทแฟนผมมาขอบคุณครับ
นี่ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวก่อนนะครับ
ครับ
พี่น็อต พิมพ์ขอโทษนะ ที่ก่อนหน้านี้พิมพ์ทำตัวแย่ พิมพ์ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะ
แกไม่ต้องคิดมากหรอก หมอเขาก็บอกแล้วไง ว่าแนทเขาอ่ะปลอดภัยแล้ว อีกอย่างอ่ะแนทเขาไม่ได้โกรธแกหรอกนะ เพราะว่าเขาอ่ะเห็นแกเป็นน้องแท้ๆไง
ขอให้พี่แนทอย่าเป็นอะไรเลยนะ
ฉันว่าเรากลับไปพักผ่อนกันเถอะ ที่เนี่ยปล่อยให้แนทเขาพักผ่อน แกก็อย่าลืมนะว่าแกเองอ่ะก็ต้องพักผ่อนด้วยเหมือนกันไปพรุ่งนี้ค่อยมากับพี่ใหม่
พี่แนทหนูมาแล้ว
มากันแล้วเหรอจ๊ะ
แน่นอนสิพี่แนท พิมพ์บอกแล้วไง ว่าพิมพ์อาจจะมาหาพี่แนททุกวันเลย จะไม่ทิ้งให้พี่แนทอะอยู่คนเดียว
ทีม แกนี่มันเวอร์ตลอดเลยจริงๆ
ก็มันจริงนี่พี่น็อต ต่อไปเนี้ยพิมพ์จะดูแลพี่แนทให้ดีที่สุด จะไม่ทำให้พี่แนทรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกอีกต่อไป
ขอบคุณนะจ๊ะ พี่ดีใจที่สุดเลย